อะไรมาไอ้หนุ่ม
พัสดุครับ จักรยานสามล้อครับ
จักรยานสามล้อ
ครับ 5,320 บาท
เนี่ยนะ จักรยานสามล้อนะ
ครับ
จักรยาน เนี่ยนะ
ครับ
มึงทำไมถึงหลอกลวงกันขนาดนี้ นี่ในติ๊กต๊อกนะ เจ๊ผึ้งเป็นคนขายนายหน้านะ เอาจับไว้ เดี๋ยวตีคืนเลยนะ จักรยานอะไรเนี่ย จักรยานสามล้อ 5,000 กว่าบาท อันนี้มันใช่จักรยานเหรอวะเนี่ย มันใช่จักรยานเหรอวะเนี่ย ฮะ มึงขายของมึงหลอกลวงขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวกูจะเอายุทธมึงขึ้นหน้าเลยนะ ว่ายุทธอะไรเนี่ย กูขายนายหน้านะ กูสั่งมาให้ลูกค้านะ จักรยาน แหม กูอยากจะด่าให้มึงหยาบๆ จังเลย โคตรพ่อโคตรแม่มึงจักรยานเนี่ย ตีกลับไปเลยหนู
ครับ ครับ
แล้วมึงว่าจักรยานหรือเปล่าเนี่ย จักรยานสามล้อเนี่ย 5,000 กว่าเนี่ย
จักรยานครับ
จักรยานไหนเนี่ย โอ้ย ตีกลับไป เออ